สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานบ้านและสวนกันนะครับ ซึ่งเขาจัดกันตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 13 สิงหาคมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบริเวณงานกันเลยครับ โซนแรกที่จะพามาดูก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับ ปลูกต้นไม้นะครับ มาชมต้นไม้สวยๆกันก่อน ในงานก็จะมีจัดหลายโซนนะครับ มี ขายต้นไม้แล้วก็มีของตกแต่งบ้านแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆด้วย ก็จะมีขายต้นไม้กันเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้สวยมากเลย มีขายต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็นดอกกล้วยไม้นะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรแต่สวยมาก อันนี้เป็นดอกจริงนะครับ แต่ดูแล้วเหมือนกับเป็นดอกไม้พลาสติกเลย สีสดใสทีเดียว
ว่าแล้วทำไมมันโล่งๆ
คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้ ขณะวันนี้ผมมาก็เป็นวันธรรมดานะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่น่าจะเยอะกว่านี้ อันนี้เป็นต้นตะบองเพชร
ถ้าออกจากร้านนี้ไป
ส่วนโซนต่อไปนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับจำหน่ายสินค้าพวกของตกแต่งบ้านนะครับ ก็จะมีขายของเยอะแยะทีเดียว มีขายเสื้อผ้าคนด้วย มีกระเป๋า อันนี้อะไรเอ่ย3ชิ้นร้อยออกเป็นจานรองแก้วนะครับลายการ์ตูน3ชิ้นร้อยเอง
มันไม่ดื้อไม่ซนไม่วิ่งหนีขา ค่ะ ไม่เกี่ยวแข้งเกี่ยวขาเหมือนผ้า
ก็จะมีขายพวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายด้วยนะครับ สินค้าก็มีหลากหลายทีเดียว ส่วนจุดบริเวณที่ผมเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายพวก สินค้าเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็จะมีพวกโซฟา ต่างๆ มีโต๊ะรับประทานอาหารด้วย เป็นโซนขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ ซึ่งเป็นโซนสุดท้ายแล้ว ส่วนโซนสุดท้ายที่ผมพามาชมก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับจำหน่ายพวกอาหารต่างๆนะครับ อาหารและเครื่องดื่ม คนค่อนข้างจะเยอะแล้วครับจุดนี้ และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศภายในงานบ้านและสวนนะครับ ที่จัดที่ไบเทคบางนาระหว่างวันที่ 4-13 สิงหาคม สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ